จุดต่อไปที่คนเป็นปัญหากันมากคือข้อมือ ข้อมือเนี่ยแค่เราพิมพ์งานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ที่แฟนผมนวดลมขึ้นใส่แว่นตาตามสะบัก ขานวดในชั่วโมงโอ้โหสุดยอดคุณวรพจน์สุดยอดมาก ข้อมือ นะครับพวกเราจำไว้นะครับจุดนี้สำคัญมากนะครับ มันเป็นจุดที่เอ่อมันบ่งบอกว่าเลือดลมเนี่ยนะครับ จะไปถึงปลายนิ้วไหม จุดนี้สำคัญนะครับอย่าปล่อยให้ตัวเองอย่างอาจารย์เนี่ยอาจารย์เป็นโรคหัวใจอาจารย์จะมีตุ่มอย่างเงี้ยถ้ามีตุ่มก้อนเนื้ออย่างเงี้ยนะครับที่หลังมือนี่คือเราเป็นโรคหัวใจนะครับอ่าแสดงว่าอาจารย์เนี่ยละเลยไม่ไม่ไม่ค่อยนั่น ไม่ค่อยนวดนะครับ แต่เวลาเรานวดเนี่ยเราทายาทายาก่อนนะทายาก่อน ทายาก่อนนะครับทายาก่อน บางๆอย่าไปกดมันบางๆ เอ่อยาเนี่ยมันจะซึมลงใต้ผิวหนัง มันไม่ใช่ชั้นกำพร้ามันจะลงเส้นเอ็นเส้นเลือดเลยนะครับอ่า สมมุติว่า สมมุติว่า สองนาทีแล้วนะครับสองนาทีแล้วนะครับ สองนาทีแล้ว ดูนะฮะดูนะ เราจะนวดทวนหรือนวดเวลาเรานวดตรงเนี้ยเวลานวดตรงเนี้ยนะฮะ ให้ ให้คึงให้คึง ให้คึงนิดนึงนะครับให้คึงนิดนึงเนี่ยพวกเราดูนะ อาจารย์จะนวดขึ้นอย่างเงี้ยนวดขึ้นอย่างเงี้ย นะครับ ตรงไหนที่เลือดลมเนี่ย เลือดลมเนี่ยมันไม่ถึงแล้วเส้นเลือดมันไม่ไปเลี้ยงข้อเนี่ยมันจะเดียดเดียดมันจะจี๊ดนิดนึง ถ้ามันจี๊ดนิดนึงเนี่ยแสดงว่าเลือดมันไม่เป็นไรที่ข้อที่จุดจุดนั้นมันบกพร่อง แสดงว่าอ่ะเราวนมาย้ำตรงนี้นะครับอย่าไปลงแรงแต่พยายามเน้นดันขึ้น ดันขึ้นเห็นไหม ดันขึ้นของอาจารย์เนี่ยจี๊ดๆตรงนี้อาจารย์ก็จะดันขึ้นรอบๆดันขึ้นรอบๆนะครับแบบนี้ นะครับแบบนี้ ดันขึ้นรอบๆ แล้ว step ที่สามพอดันขึ้นรอบๆเสร็จปั๊บจำไว้นะครับเวลานวดที่ดีเนี่ยต้องนวดที่ต้นเหตุแล้วก็บายพาสตรงปลายมันด้วย บายพาสตรงปลายคืออะไรต้องนวดดันให้ไปถึงเนินเนินตรงนี้ นี่ ให้เลือดมันบายพาส มันไปที่อีกจุดข้างหน้า นะครับ นะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อเนี่ยนวดนวดบ้านๆก็ได้แต่ที่สำคัญเนี่ยคือข้อมือ พวกเราเลือดลมเนี่ยต้องไหลที่ปลายนิ้ว อันเนี้ยอันเนี้ยคือตัวชี้วัดโรคเวรโรคกรรมเลย อันเนี้ยคือตัวชี้วัดโรคเวรโรคเวรโรคกรรมเลยถ้าเราปล่อยให้ปลายนิ้วเนี่ย จี๊ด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  นะครับที่นิ้วกลางกับนิ้วชี้เนี่ยอ่ะชิบหายไปวอดเลยทีเนี้ย โอ้แก่เท่ามาเนี่ยมาลงมะเร็งไอ้ไม่ใช่มะเร็งอ่าอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยมาเลย จำไว้นะครับอย่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ย นิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ย ตืดตืด จี๊ดจี๊ด ไม่ได้นะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับเวลาเรานวดเนี่ย ถ้ามันจึ๊ดหน่อยนึงเนี่ยอ่าไม่ได้ละไม่ได้ละ